ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาคอ เจไดเจไดคออยู่ตรงไหนไม่ใช่อยู่ในนี้ นี่นี่นี่ลงโทษตัวเอง เอ้ยตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากคิ้ว ตึง คิมคิ้วอยู่ตรงไหนลูกคิมนั่นมันหน้าผากคิมโดนแล้วหนึ่งคนคิ้วอยู่ตรงไหนคิ้วโดนไปหนึ่งทีเอาเขียนเลยค่ะ เอาทาเองทาเอง เปิดไมค์ได้ถ้าครูเรียกชื่อโอ้ทาแล้วนะโอเคมารอบต่อไปตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาแลบลิ้น
ทาแล้วครับ
นะ ใครแลบช้าคิมแลบช้านะ ห้ามจับตามครูนกเล็กนะใครจับตามครูนกเล็กคนนั้นนะแพ้ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหู เอาจับให้ถูกจับให้ถูก เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยรอบนี้รอดรอด
ไม่มีตองมีแต่นี่ก็โต
เอาปิดหน้าทำไมอ่ะ
เห็นน้ำไม่น่ามานั่งลองจากพี่หน้าคอนโดอยู่กับพี่นะมันลำบากน้ำเลยว่าน้องจะทน
ไม่ต้องเขินลูก ไม่ทนไม่ทนไม่ทนแน่นอนลำบากไม่ทน พี่ไม่มีลุยวิกตองมีแต่นี่ก่อนโต น้องต้องน้ำตาน้องตอนที่จะออกอะไรต่อนะครูนกเล็กก็ร้องมั่วตามน้ำไปเรื่อยนะไม่ทนไม่ทนครูนกเล็กไม่ทนลำบากไม่ทน
พี่น้องเบียร์แต่ไม่ได้ทอง
นิดนึงนะ
มาอยู่กับจีไดไหมครับ
อ๋อน่า มาอยู่ไปไหม
ส่งมินิ
ไม่มีเลยครับใส่หัวกันหมดเลยครับเจได ต้องตั้งใจเรียนนะคะเจไดจะได้ไม่ลำบากนะลูกนะในอนาคตโอเคไหมครับ เก่งมากเก่งมาก
ครับ ผมจะโชว์พี่ชายผมครับ
เอาพี่ชายมารีวิวหน่อย
สวัสดีครับจำผมได้ไหมครับ
จำผมได้ไหม
ผมอาเขตครับ อาเขต
ผมอาเขตอ๋อเจ้าของร้านขาย อุปกรณ์ตัดหญ้าการเกษตรใช่ไหมลูก
ได้ครับ
เอาวันนี้มาหาลูกค้าเหรอคะวันนี้
เปล่าครับที่มาหาลูกค้าก็คือแบบว่าชิมไปน้องของผมครับ
อ๋อเหรอโอ้ย
ครับ
โลกกลมจริงๆเลยบังเอิญมากเลยครูนกเล็กก็คิดว่ามาหาลูกค้าต่ออีกนะ ว้าวเก่งมากเลยดูสิเพื่อนปรบมือให้ด้วยล่ะ
ข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่ เห็นว่าเต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว เดี๋ยวค่ะ
เอาจบแล้วเหรอลูกโหครูกำลังฟังเพลินเลยนะเนี่ยน่ารักมากเลยค่ะข้าเจ้าเป็นเต้าเจียงใหม่อีกบ่อเต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว <laughs> ว้าว
โชว์งานศิลปะค่ะ
โอ้โชว์งานศิลปะ
มีดอกลาเวนเดอร์กับดอกหญ้าค่ะดอกลาเวนเดอร์แค่ใช้นิ้วแปะแปะแปะส่วนหญ้าก็ใช้
สวยจังเลยค่ะ
bubble แปะค่ะ
โอ้ใช้ bubble ที่เขาห่อพัสดุมาใช่ไหมลูกเอามาแปะๆใช่ไหมคะสวยงามเลยนะคะเยี่ยมมากเลยนะปรบมือชื่นชมเลยนะคะเก่งมากเลยค่ะโอ้นี่คือแว่นตาวิเศษใครจะมาทิ้งขยะเรี่ยราดแถวนี้ตาวิเศษเห็นนะอะอะ
ค่ะ
<laughs> แว่นตานี้พิเศษยังไงคะ
มองเห็นได้ค่ะ
อันนี้อะไรเอ่ย กระดานอ่านคำ
หนูชอบร้องเพลงค่ะแค่ถ้าเธอหูแล้วเธอจะแล้วอยู่บ่ บ่ เขาเลิกบ่ได้จากคนมันหาหัวใจ
ดังๆเลย
อีแล้วเขา
โอ้
โอเค
เยี่ยมมากเก่งมากค่ะโอ้เพลงดังเลยนะเนี่ยร้องได้ด้วยนะคะ
ตีลังกาค่ะ
เอาโหตีลังกาตีลังกาไหน
เล่นค่ะ เร็วลูก
หนึ่งสองสาม นี่
เพื่อกรรมแล้ว
<laughs> นี่ตีแล้วใช่ไหมลูกตีลังกา โอเคเยี่ยมมากเก่งมากเลยค่ะโอ้
ถ้าจะตอบคำถามให้ น้องๆยกมือนะคะลองยกให้พี่ถูกใจดูหน่อย raise hand ค่ะ raise hand ค่ะไม่ใช่ยกมืออย่างนี้นะคะ ให้ใส่ reaction เหมือน น้องคิมน้องน้ำว้าแล้วก็น้อง นาวาเลยค่ะ หวังว่าจะสนุกกับกิจกรรมนะคะพี่ถูกใจไปก่อนนะคะ
ค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดค่ะ ดูดีๆค่ะ ปึ้ง น้องเนเน่ค่ะ มาน้องเนเน่
หน้าผาก
หน้าผากเหรอคะหน้าผากเป็นคำตอบที่ นี่หน้าผากนั่นเองนะคะนี่อวัยวะอะไรนะใครรู้แล้วใส่ reaction ขึ้นมาเลย น้องหนุนค่ะน้องหนุนระหว่างผมกับ
ผมค่ะ
ขนเหรอลูก
ผมค่ะ
อ๋อผมโอเคครูนกเล็กฟังผิด <laughs> เป็นคำตอบที่ ตัว อ้าวน้องคิม มาค่ะ
ลิ้นครับ
ลิ้นเหรอลูก คิ้วกับลิ้น
ใช่ครับ
นี่ ลิ้นนั่นเองค่ะ ตึ้ ใครเอ่ยน้องเอย่าค่ะภาพนี้คือภาพอะไรคะ
ฟันค่ะ
ดูภาพเฉลยนี่ฟันสะอาดไหนฟันของเด็กๆเป็นยังไงบ้าง ยี่ยิ้มสวยเลยอวัยวะในร่างกายของเรามีอะไรบ้างลูก
ปากค่ะ
ปากอยู่ตรงไหนคะปาก
จมูก ชี้ปากเลยลูก
ถูกต้องเลยนะคะปากอยู่ตรงนี้นั่นเองเก่งมาก
ตาค่ะ
ตาอยู่ตรงไหนคะ ถูกต้องนะคะ
หูค่ะ
หูถูกต้องเลยค่ะหูอวัยวะในร่างกายของเราจมูกอยู่ตรงไหนคะนี่ตรงนี้เก่งมากเลย
จมูก
น้องเจไดเปิดไมค์ค่ะ
มือครับ
มือนี่มือนะคะไว้จับสิ่งของ
ขา
ขาใช่ไหมลูก ขาเอาไว้ใช้ในการทรงตัวนั่นเองนะคะ
นิ้วค่ะ
นิ้วมือนะคะนิ้วมือนะ
พี่ถูกใจชอบกินอะไรคะ
สวัสดี
พี่ชอบกินฮวกค่ะรู้จักไหมคะ
ชอบกินฮวกค่ะ <laughs> หงายหลังเลย <laughs> ชอบกินฮวกห่อหมกฮวกเอาไปฝากป่าป่าไปไหนห้าไว้หวานหัวฝนตกก็จะยังหัว ร้องไปเป็นแล้วดำน้ำเอา
หนูอยากเรียนกับครูนกเล็กมากเลยค่ะ
โอเควันนี้เราก็ได้มาเจอกันแล้วค่ะ สมดังตั้งใจหรือยังลูก
เอาคุณลูกเล็กถามอะไร
คุณนกเล็กก็ดีใจนะคะที่ได้มาเจอเด็กๆนะคะ
วันนี้ครูเหนื่อยไหมคะ
วันนี้ครูเหนื่อยไหมคะโอ้ยแค่แบบว่าได้ยินเสียงหนูครูก็หายเหนื่อยเลยค่ะสนุกไหมลูกวันนี้
สนุกค่ะแล้วก็ขอให้คุณครูสนุกกับการสอนต่อไปนะคะ
โอเค เยี่ยมเลยค่ะว้าวนางฟ้านางสวรรค์ปลอบประโลมจิตใจครูนกเล็กดีจริงๆเลยนะคะแหมขอบใจมากนะลูกนะขอให้หนูเป็นเด็กดีนะคะเป็นลูกที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เป็นที่รักของทุกคนนะคะเป็นลูกศิษย์ที่น่ารักของคุณครูนะลูกนะ
ดีใจที่เรียนกับคุณครูนกเล็กค่ะ
ครูนกเล็กก็ดีใจมากค่ะที่ได้มาจัด
ขอบคุณของดูอะไรคะ
ต้นหอมดูคลิปดูการ์ตูนของ
กิจกรรม
คุณนกเล็กด้วยค่ะอะไรใหญ่กว่าสตรอเบอรี่ครับ
อะไรใหญ่กว่าสตรอเบอรี่ สตรอเบอเลอร์
ถูกต้องครับ
<laughs> อะไรนะถูกเฉยเลย
ถูกต้องอะไรใหญ่กว่าสตรอเบอรี่ครับ
<laughs> อะไรใหญ่กว่าสตรอเบอเลอร์ อะไรใหญ่กว่าสตรอเบอเลอร์อะสตรอเบอร่า
สตรอเบอรี่ค่ะสตรอเบอรี่เทิม
สตรอเบอร์เริ่มเทิมโอเค
คุณครูกินข้าวหรือยังคะ
คุณครูยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะน้องน้ำว้ากินข้าวหรือยังลูก
คุณครูยังค่ะ
ยังเดี๋ยวเสร็จกิจกรรมนี้แล้วหนูก็ไปดื่มนมไปทานข้าวได้เลยนะลูกนะ
หนูจะติดตามครูนกเล็กไปตลอดไปเลยค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะคะน้องโบนัส
คุณครูนกเล็กสบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะยังไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะลูกนะ
ชอบดูคลิปน้องถูกใจครับผมก็ชอบคุณครูฉีดวัคซีนหรือยังครับ
นะคะ คุณครูฉีดวัคซีนแล้วลูกเนี่ยไปฉีด
ผมเป็นห่วงคุณครูครับ
โอ้ ว้าว เจไดหล่อมากเลยอ่ะเป็นห่วงครูด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ บ๊าย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บาย
ย
บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายครับเพื่อนเพื่อน
ทุกคน
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะเพื่อนเพื่อนดีๆนะ
จ้า
บ๊ายบายคุณครู
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ใจ